คำถามสุดท้ายนะครับแล้วก็ท้ายสุด อาจารย์ช่วยกันตอบนะครับ ทำไมพระเณรในสำนักเรียนส่วนมากไม่สำรวมกายสำรวมวาจา มีการคลุกคลีพูดคุยกันตามสบาย ไม่ให้ความสำคัญในเรื่องการทำสมาธิ ขอให้สักแต่ว่าให้มีการเรียน ขอให้สอบเรียน เป็นใช้ได้ ขอให้ท่องคัมภีร์ทรงจำท่องจำให้ได้เป็นพอ จีวรบริขารเข้าของเครื่องใช้กุฏิจะรกสกปรกยังไงก็ได้คุยกันในเวลาฉันข้าวเวลาล้างบาตร แต่ผมก็สอบเรียนได้ทุกๆปีอย่างนี้จะถูกต้องใช่ไหมครับพระพุทธเจ้าจะสรรเสริญไหมครับ จะตอบไหมครับ
ขอโอกาสนะครับอันนี้ถ้าตามที่ประพฤติมาก็ไม่เหมาะนะฮะ เพราะพูดในส่วนที่ไม่เหมาะทั้งนั้นนะฮะไม่ควร แต่การศึกษาเราเรียนถ้าหากว่าเราไปฟังในแง่มุมของการบวชเข้ามาในศาสนา บางคนบวชเพราะเกรงใจก็เป็นเอตทัคคะบุคคลได้ บุคคลเห็นคนอื่นบวชก็บวชตามก็เป็นเอตทัคคะบุคคลได้ บางคนบวชเพราะสลดใจอย่างวันก่อนที่อาจารย์ศิลานันท์พูดถึงความบาตร วัฏฏะ วัฏลิชวีใช่ไหมฮะ หลังจากที่ไป ช่วยเหลือพระภิกษุสองรูป และถูกสงฆ์คว่ำบาตรภายหลังมาเนี่ยสำนึกได้บวชก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ นั้นประเด็นของการเรียนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเรียนเพื่อจุดมุ่งหมายอะไร ถ้าตามอาจารย์เพิ่นก็จุดมุ่งหมายคือนิพพาน นิพพานอย่างเดียวหมายความว่าจุดมุ่งหมายก็คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน แต่ทุกวันนี้นะก็มีการเรียนเพื่อที่จะให้มีพระเณร ได้อยู่ศึกษาปฏิบัติบ้างในฐานะว่ามีเครื่องหล่อเลี้ยงก็มีการเรียนตามหลักสูตรของคณะสงฆ์ แต่ถ้าหากว่าเรียนแล้วทิ้งบริขารอิเล็กเคขานี่ไม่เหมาะนะครับ พูดคุยกันใน การขณะฉันอาหารอันนี้ก็ไม่เหมาะ แต่ความคำว่าไม่เหมาะไม่ได้หมายความว่าจะมีอาบัติถ้าหากว่ามีคำข้าวอยู่เต็มปากพูดแบบนี้เนี่ยก็จะมีอาบัติได้แต่ถ้ามีเพียงพอที่จะพูดคุยได้ก็พูดได้นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่เหมาะในฐานะว่ามองมาก็เหมือนฆราวาสญาติโยมไป ถ้าหากว่าจะให้ดีก็ควรที่จะเรียนแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติในข้อวัดต่างๆอันนี้ก็จะงดงามนะครับ ก็มีพระ ภิกษุพระเถระก็ให้ผมมาเตือน ว่าทำไมไม่บอกเณร ผมไม่รู้จะบอกยังไงนะครับบอกไปเณรก็ไม่รู้จักกันด้วยนะฮะมาจากที่อื่นบ้างแม้เณรของผมผมก็ ยังหาบางทียังหาเณรไม่เจอนะครับไม่รู้เณรไปอยู่ไหนบ้างฉะนั้นมันก็เลยยากนะครับแต่มีโอกาสก็จะบอกกล่าวกันฉะนั้นรูปใดก็ตาม ที่เห็นแล้วแล้วก็เขียนคำถามมาแบบนี้เนี่ย ก็ถือว่าขออนุโมทนานะครับแล้วก็คงจะต้องช่วยกันในฐานะว่า เมื่อเราต้องการให้พระภิกษุหรือสามเณรเจริญสมาธินั่นก็เป็นสิ่งที่เหมาะควรก็ควรที่จะต้องอาศัยการบอกนะครับ ทีนี้การบอกเนี่ยก็ต้องดูว่าเขารับฟังไหมยังเณรอยู่ในช่วงตอนนี้ผมก็ไม่กล้าบอกนะฮะ เพราะบอกแล้ว ไม่รู้อะไรนักหนานะครับวางอิเล็กเคขะไปหมด ก็พยายามบอกแต่บอกแล้วเณรไม่ทำอันนี้มันก็จนปัญญาเหมือนกันนะครับ นั้นรูปใดมีความสามารถก็ช่วยกันนะครับถ้าหากว่าไม่บอกไม่สอน ภิกษุที่อยู่ในสถานที่นั้นสามเณรที่อยู่ในสถานที่นั้นก็คงจะไม่ยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นแม้แก่ตัวเราเองแม้แก่บุคคลที่พบเห็นนะครับอันนี้ก็คงจะต้องเป็นภาระของเราทุกรูปทุกท่านคงไม่เจาะจงในรูปใดรูปหนึ่งก็ขอให้พระเถระผู้มีพรรษาการมากมีประสบการณ์ในการอบรมขัดเกลาก็ช่วยแนะนำด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ก็ตอบในลักษณะนี้อาจารย์เพิ่มจะเสริมอะไรก็นิมนต์ครับ
มากนะครับก็ วันนี้เวลา ตัดสินเราแล้วนะครับว่าหมดเวลานะครับ งั้นก็ขอ ขอบคุณครูบาอาจารย์นะแล้วก็ เพื่อนสาธมิกน้องสามเณรตลอดทั้งอุบาสกอุบาสิกาที่ เข้าร่วม ประชุมในค่ำคืนนี้นะครับท้ายที่สุดนี้ก็คงจะ สมมติยุติจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับต่อไปเราก็จะได้แผ่เมตตาแล้วก็ไหว้พระ